สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะ
ค่ะ
ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ กดแชร์กันออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ ต้องไปเอาตรงไหนนะจำไม่ได้ละ อยู่ไหนนะ 24 ใช่ไหม24คุณมุกมาแล้วค่ะ
หน้าเฟซไง
อาจารย์ท๊อป
มา
มาค่ะกรีดไพ่เลยไหมคะ
ตั้งคำถามโดยอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
ค่ะ คุณมุกถามว่าจะได้เงินไปจ่ายคุรุสภาไหมคะ
ยังไม่ได้เงินเลยพูดตรงๆไม่โกหกนะมันเงินไม่มีมานะเนี่ย
เงียบ3 วันนี้
ไพ่มันนิ่งมากเลย
นิ่งเงียบค่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
คุณมุกอะสวดคาถาเงินล้านไหม สวดวันละสัก5 นาทีไหมทุกวัน
99 จบนะ
ทุกวันนะคะจะดีนะจะดีขึ้น แชร์แล้วค่ะกิฟต์พรุ่งนี้จะได้รับเงินไหมคะ คุณกิฟต์
ไม่ได้ครับเผลอจะเสียเอาด้วยนะเนี่ย
โอ้
ไพ่บอกยังไม่ได้รับเงินน่ะพูดตรงๆไม่โกหก
พรุ่งนี้จะมีเหมือนฟ้าผ่ามากลางใจเลยอะแบบ
ดูตามหน้าไพ่นะ
เสียความรู้สึก
ดูเนี่ยนี่ก็สับเห็นเลยชัดๆเลยว่าเราสับตลอดนะกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
เออโอ้ยไม่ได้แชร์เลยเข้ามาเร็วๆกันจังเลย แล้วก็ตอบให้เลยนะ เดี๋ยวค่อยๆแชร์ทีละนิดทีละนิด แล้วแชร์ทีเดียวพรวดเดียวเดี๋ยวมันบล็อกแชร์เรา
ใช่ ผมมาโดนบล็อกแชร์มาแล้ว99ครั้ง
ใครเข้ามาแล้วนะคะอยากถามคำถามกดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ดีๆ
เซบร
อ้าว
คำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ จะเขาเราเว้นช่วงนานนะคะ อาจารย์ท็อปต้องพูดว่า กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ อาจารย์โอก็มาแล้ว นะเวลาเรามีไม่มากนะครับนะเพียง10 นาทีเท่านั้นเพราะเราต้องไปทำรายการอื่นอีก นะแชร์
เก้าเก้า
ไม่มีผู้แชร์นะครับแชร์แล้วในที่นี้คุณบอกว่าแชร์แล้วไม่มีผู้แชร์นะ
กี่รายการ ทำกี่รายการคะกี่รายการ
มีแต่มือ ทำอยู่3รายการ4รายการแล้วด้วยอาจารย์โอทำไปก่อน
นึกว่า จะ99รายการ
9,999 รายการทีมงานของเรามีทั้งหมด 9,999 คนนาทีนี้เรามาก่อน2คน โดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน นะ ทำทุกวันนะเรามีทั้งหมด 9,000 กว่าคลิปนะตอนนี้ 9,800 กว่าคลิป
ในช่อง
โดย
อะไรคะ
ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
Official
นะ
ใน YouTube นะคะ
เร็ว เร็วเซ่
ได้ทีละนิดทีละนิด
กดแชร์ออกไป แชร์ให้มีรูปคนรูปลูกศรถึงจะแชร์ เราพิมพ์แชร์แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะมันเป็นพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว มันแชร์แม้หรือแหมจะแชร์ มันก็คือยังไม่ได้แชร์เพราะมันแหมจะแชร์นะมันก็ไม่ได้แชร์
โอ้อยากจะรู้จังเลยเขาไปฟังใครมา
ตอนเด็กๆไงแหมเกือบผ่านนะจริงๆก็ตกไปแล้วอะไรเงี้ยนะ แหมจะแชร์นะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะแหมจะแชร์
ไม่เคยโตมาด้วยกันไม่เคย
มาแล้วลิยาแชร์จริง
ไหนไหนไหนริยาพรุ่งนี้จะติดต่อเรื่องเงินจะดีไหมคะ
ใครบอกดีครับมีเมตตามหานิยมครับเดอะซัน
เดอะซันประสบความสำเร็จนะคะ
นะ ดีครับมีเมตตามหานิยมเราจะตอบเฉพาะคนที่มีผู้แชร์จริงๆนะครับนะ ใครไม่มีผู้แชร์หรือแหมจะแชร์ขอลาสละสิทธิ์ทั้งหมดนะครับโดยอัตโนมัติ
อาจารย์ทดสอบจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกใบเปิดจริงค่ะไม่ใช่เตรียมกันมาก่อนนะคะคนนี้ดวงดีคนนี้ดวงไม่ดีตามนั้นเลย
นะ แม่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 
อาจารย์เชื่อว่าอาจารย์ท็อปเนี่ยจะเป็นคนเปิดไพ่ได้แม่นมาก
แม่แม่แม่จะแชร์นะ พิมพ์คำว่าแชร์ไม่มีประโยชน์นะครับต้องแชร์จริงครับนะไม่ใช่แหมแหมจะแชร์นะครับนะ ก็เหมือนกับแม่แม่แม่จะผ่านมันไม่ผ่านนะมันไป <laughs> ล่วง นะตอนเด็กๆอะลุ้นไงลุ้นไงลุ้นแปะไว้จะตกก็จะผ่านตกก็จะผ่านสุดท้ายแม่แม่แม่จะผ่านเดี๋ยวไม่ผ่านเลยต้องไปซ่อมใหม่
จริงๆอาจารย์ท็อปดูเหมือนเป็นคนน่าจะต้องเรียนเก่งนะแบบว่าคุยเก่งอะไร
เร็ว
อะไรอย่างเงี้ยนะ
เร็ว
ทำไมเรียนไม่เก่งอ่ะ
เร็วเซ่
ไม่ชอบอ่านหนังสือเหรอ
เร็ว
แต่อาจารย์ท็อปสมัยเรียนอาจารย์ท็อปได้เป็นลูกกตัญญูดีเด่นนะ
นะ
แม่อาจารย์ท็อปเนี่ยทำให้คุณแม่อาจารย์ท็อปเนี่ยได้เป็นแม่ดีเด่นมาแล้วนะคะ
สูงสุด พิเศษ
คุณแม่อาจารย์ท็อปเลี้ยงอาจารย์ท็อปได้ดีมาก
เร็วสิ
เอาเร็วใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะเดี๋ยวดูเวลาก่อน
ดูตรงนี้ไหม 8.5 เอ้ย 8.2262 อ่ะ
8.25
คุณริยาขอบคุณค่ะ
เหลือเวลาอีกนาทีเศษ หมดเวลาก็ไปแล้ว
ใช่แชร์อีกไหม
ไม่ต้องอ่ะนะเต็มใจจะแชร์ก็แชร์ให้ป่านเนี้ยนะ ไม่ต้องรอ นะ
หมายถึงใคร
ฮะคนไงที่เข้ามาไง ถ้าเขาเต็มใจแชร์ให้มันก็ได้แชร์ไปแล้ว นะไม่ใช่แค่พิมพ์นะ
แชร์สาธารณะนะคะถ้าเกิดแชร์ไปแล้วมันเป็นรูปคนสองคนก็ไม่ได้นะมันต้องเป็นรูปโลกๆนะคะเป็นรูปสาธารณะ
มาแล้วหนึ่งคนมาแล้วหนึ่งคนเอาเฉพาะผู้แชร์นะ
มา คุณอะไรอ่ะมีสองคนนะคะมีสองคน
แชร์แล้วครับแชมป์ ข้างล่างเขาไม่ได้แชร์มันไม่มีผู้แชร์ไม่มีผู้แชร์
อ๋อเหรอ แชร์แล้วครับแชร์แล้วครับแชมป์นะคะ
เอาแชมป์มา
วันที่23มีนาคมผลย้ายงานจะออกมาเป็นอย่างไร ได้ย้ายหรือไม่ได้ขอบคุณครับ
เราดูว่าดีหรือไม่ดีแค่นี้นะ
อ่ะย้ายหรือไม่ย้าย
ไม่ดีอ่ะไพ่บอกไม่ดี
ไม่ได้ย้าย
ไพ่บอกไม่ดีนะ
คือไพ่บอกว่าน่าจะผู้ใหญ่น่าจะมีปัญหา
เอานี่เ
นะเจ้านายหรือผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะมีปัญหา
อาคนที่แชร์จริงนะ
วิลานะ อ่ะแชร์แล้วค่ะเจี๊ยบ39นะคะเจี๊ยบ หัวหน้างานคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับเราคะคิดในแง่ไหนอ่ะ
ผมจะตอบแค่ว่าดีหรือไม่ดีแค่นี้นะเพราะคุณถามมาแบบนี้อะไพ่ดีมีเมตตามหานิยมตอบแค่เนี้ยไพ่ดีตอบแค่เนี้ย
เปล่าว่าดีได้แค่นั้นหรอกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคิดเรื่องอะไรยังไงเรื่อง การทำงานของคุณหรือว่าคิดอย่างไรกับเราเรื่องส่วนตัวเรื่องแบบ เกิน สถานะเจ้านายลูกน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
นะเอาแค่นั้นแหละเขาถามมาแล้วจบไปแล้วนะไม่ต้องไปนั่งคิดแทนเขา
คือพอไพ่มันออกมามันไม่น่าจะเป็นเรื่องแบบ
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
ก็ถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะ
จำไว้นะเมื่ออยู่ในที่ทำงานเดียวกันห้ามเด็ดขาด
ถ้าเป็นแบบพวกแบบทำงานเป็นกลุ่มอะ แบบว่ามีเจ้านายมีลูกน้องมีหลายตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยในที่ทำงานเดียวกันอะ คือถ้าเป็นคนเจ้าชู้แล้วรวบหมดทั้งทุกคนนะเคยเห็นมาแล้วอะ คือ
เดี๋ยวดูเวลาก่อน
อยู่ไม่ได้
นะแม้จะแชร์เอาละเวลาก็หมดลงแล้วนะครับนะแม้จะแชร์ก็จะไปแล้วนะครับ
อันนี้เราไม่ได้บอกว่าคุณเป็นอย่างนั้นนะหมายถึงอย่างนั้นนะ
บอกเฉยๆไปแล้วนะครับหมดเวลาแล้ว
อาจารย์เห็นมาอย่างนั้น